มันเป็นหน้าที่ มันเป็นหน้าที่ต้องทำใช่ไหม
ครับ หน้าที่ประจำ
<laughs> ฮะ
หน้าที่ประจำครับ
หน้าที่ประจำ
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ด
อ่าได้เงินเดือนบ่คือยังไอ้งานเฮ็ดงานประจำบ่
บ่ครับ
บ่
ครับ
บ่ได้เงินเดือน
บ่ บ่ได้จักเทื่อ
เออไป มันเป็นหน้าที่เฮ็ดไป มันกินบ่ละเหรียญ นี่ดูการหยอดดูการหยอดลีลาการหยอดครับหยอดมือซ้ายมือขวาหยอดเข้าไปครับ
มันบ่เห็นเลขครับ เลขพัง
เออนับเงินเนี่ยเราหยอดเข้าไป ตัวเลขหาย หายหายหายเลย อืม เอามาจากถัง
หนึ่ง
มือหนึ่งเจ็ดถัง อีกถังหนึ่งเลย
อย่างหนึ่ง แต่ยังอยู่
โอ้มึงระบบระบบการทำงานอ่าทำแล้วครับ อืม อืม อันนี้มันแซ่ได้ป่ะนี่ นี่เขาดูดจากอันนี้เนาะ แต่บอลนี่คือใส่บ่ได้แล้ว ตัดทิ้งแล้ว มันตกทางกันเจ้าบาทละปอน ประมาณ
ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบบาท โอ้ย
เท่าไหร่
หนักมาก
อ๋อครับยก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 โอ้โห ทหารเขาว่าหนักกว่าทหารนะ ทหารเขามีอยู่แล้ว
แม่
เออ
มันบ่หนัก
ยกทีละสองถังก็ยังได้ <laughs> อ๋อ
ให้ก็ซื้อเป็นถัง
เรียนว่า
ซื้อเป็นถังถังละสิบบาท
อันนี้มาให้ถังละหกบาทห้าบาทกว่าหกบาท
ห้าบาท
เออก็ประมาณนั้น
ถังละห้าบาท ยัดตัวกันมีเนี่ยเครื่องเครื่องอยู่
อืม
เออตกดีเลยฝน
ถ้าอยู่เขาครับ
เออ มันขึ้นฟังเวียดนามเลยไปบอนะมันไกลเติบอยู่
แม่น ตกถ้าตกซี่เดี๋ยวจักหน่อยยังไอ้น้ำก็ขึ้นอีก
ขึ้นแล้วเนี่ยเหรอ
ขึ้นขึ้นแล้วบ่ <laughs> มื้อเช้านี่ไปซื้อผักอยู่บ้านเห็นทางไปทางท่าวันนี้
เออ
ยังบ่ทันขึ้นอยู่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม
นี่เขาจะออกมาบ่มดิ
อะไรครับ
ข้างในวนจะออกมาบ่ม
เอ้า มันขึ้นขึ้นหลายแล้วบ่
โอ้ยมันก็ขึ้นมันยุบลงน้อยเดียว
อืม ขึ้นให้เขา
จะออกมาเบิ่ง
เขาเจ้าได้ปลาเนี่ย
แต่ขันยามมีบ่ให้ได้ดิ
เนาะ มันบ่คือช่วงใหม่ๆว่าหั้นบ่ครับ
เออช่วงที่แรก ตอนนี้บอกกันน้ำบกลงบกลงบกลง ได้หลายมันสิได้ ปลาลง
อ๋อ อ๋อ
พวกผู้ว่าพวกเด็กเขาจะออกมาบ่
เอามื้อวานนี่สไอ้มื้อวานนี่ไอ้นั่นรัฐมนตรีมา
เออขึ้นมานี่
อืม
เมื่อวันมันติด
อืม มาหาฐานคะแนนเรามั้ง
ยืนตากแดดเราเลย บ่ต้องกั้งทั้งนมเลย
<laughs> แล้วก็คนบ้านเฮาเนาะ
เออคนบ้านเราเราคนโทรศัพท์
อืม มาแป๊บเดียวแล้วเรามีหม่องสิไปต่อเราเรามาแวะซื้อมั้ง
นะ
เรามาแวะซื้อมั้ง
เร็วเร็วมีทันแล้ว
อู้ยหญ้าให้งัว <laughs>
โอ้ยหลายคนออกหญ้า
เออ
ไปไปกับลูกลูกโคก
เนี่ยนะ
อยู่บ้านก็ตัดจุดที่ข้ามตัดไม่อยู่ใกล้ท่วมกำแพงไปเลย
งัวจักตัวครับว่า
นะบ่บ่นั่นดิ
บ่มีแม่นบ่
บ่เลี้ยงเลย มันบ่ไหวกับหญ้านี่ละ
<laughs>
คือเลี้ยง งูว่าจะ บ่ทันมัน
เอาลุยลุยลุย ครับโอเคคลิปนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับผม อย่าลืมครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามครับผม